สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน เอาเลยครับอยู่กับผมเล็กคือคือวันนี้ผมก็จะมารีวิว map Tongue Battle นะผมอ่า Tongue Battle นี่เป็น map อะไรมาครับ มันเป็น map ใช้ลิ้นนะครับผมในการ battle กันนะครับ <laughs> I have a tongue golden golden tongue ใครผมผมมี skill ลิ้นทองคำนะผม อ่าใช้ทุกเช้าทุกเย็นนะครับ <laughs> โคตรโคตรแบบโคตรไม่ดีอ่ะเออนะครับผมอ่าเป็นแบบเป็นเกมที่ใช้ลิ้นนะผมลิ้นยาวมาก แล้วเธอจะไหวเหรอ <laughs> เธอไหวเหรอคืออะไรวะนะครับผมเราอย่าเราอย่าไปกามมากนะครับผม เราต้องกามเมสุมิสานะครับ จาราโอ้โหนะครับเสียงเสียงลิ้นผมผมชอบมากเออเออโอ้ยโดนลิ้นเลียโอ้ยโดนเลียเลียโอ้ยเลีย <laughs> เลียจะล้มอ่ะ <laughs> เออเลียล้มอ่ะเป็นไงโดนเลียล้มมาดิเลียเลียล้มนะครับถ้าเราถ้าเราทำเขาล้มต่อเนื่องได้เนี่ยมันนี่นะครับผมเขาจะไม่สามารถเออนะผมเนี่ยจะไม่สามารถ ลุกได้ถ้าโดนโดนเลียล้ม <laughs> ผมโดนเลียท่านผู้ชมโดนเลียจนล้มแล้วเสียงมันมันดังยังวะ เออเสียงเกมโคตรดังอ่ะ sound effect ลดหน่อยเพื่อน ประมาณนี้นะ โอเคนะครับผมอ่า นี่นี่เราก็ตีเขาต่อเนื่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็อันนี้มัน bot นี่โอ้โหเอ้ยแล้วเพื่อนตี bot knockback คืออะไรอ๋อนี่คือดันด้านหลัง เฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยขอขอขอเฮ้ยโดนนี่เฮ้ยหลบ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 เฮ้ย ไอหมอนี่ไอหมอนี่ไอหมอนี่ เอ้ยนี่หมอนี่หมอหมอนี่ หมอนี่ มาหมอนี่โดนผมแล้วหมอนี่โดนผม หมอนี่โดนผมเอ้ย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 เออโดนผมไปดิโดนผมไปดิ เอ้ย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 ใครหมอนี่เก็บตังค์ไอ้หมอนี่เก็บตังค์ เออ knockback ไปเลยกระเด็นโคตรไกล นะครับไอ้หมอนี่ไล่เก็บตังค์นะครับผม อ๋อน่าจะหา ยู บี ซี หรือเปล่า เออนี่นะก็ตัดตัด noob ไปก่อนตัด noob ตัด noob ไปก่อนเพื่อน noob noob ลงไปก่อนเลย เอาแล้วหาบ้างนะครับเอ้ยโอ้ยมีมีเลือดมีเลือดมันมีของนี่เองนะครับ เขาถึงหากันนะ เออแล้วผมก็ไม่ได้เล่นไอ้ไม่ได้พูดภาคเลยเนี่ยโอ้โหมัวแต่แบบนี่นะผมผมก็ลิ้นฟ้านะเป็นลิ้น knockback ลิ้นเลียเลียจนฟ้า <laughs> เลียอะไรมานะครับเลียไอติมไงเพื่อนๆโอ้โหทำเป็นแบบทำเป็นทะลึ่งไปได้ เออผมก็เก็บไปแล้วห้าคิวเอ้ยเอ้ยอย่าลื่นอย่าลื่น เกือบละเกือบละเกือบละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเกือบละอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอหมอนี่นะผมพี่เสือเราพี่เสือเราพี่เสือเราเอาว่าล่ะพี่เสือเราเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่าล่ะเอาว่าล่ะ knockback knockback ไปเลยกระเด็นไกลไหมไม่ไกลมากอุ้ยโหแล้วผมโดนโดนโดนเลียไงโดนเลียไงแล้วผมก็เลียเขาไงผมก็เลียผมก็เลียเขาต่อเนื่องเลียแบบ combo เลียแบบ combo combo คอมจอยแตกหนึ่งเฮ้ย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  แล้วก็เลีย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 นี่ครับดันไปเลยเฮ้ยมันมาถอยไปข้างหลังโหอดนี่ครับผมแล้วก็เลียหนึ่งเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันใกล้ไปนะครับมันเขาก็เดินไกลเกินนะครับนี่เราก็เลียหนึ่งนี่นี่ต้องใกล้ๆแบบนี้เลียสองเลียสาม เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่เลีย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 เฮ้ยเลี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 ยโอ้โหเลียไม่เลียไม่ดัน เอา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 ยังไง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 ฮึบเอาเอาเบะ แตก นะครับผมเออลิ้นเลียนะครับผมแบบลิ้นเลีย กด Q เป็นการแดนนะครับผมกดชิปเป็นการล็อกล็อกหน้าจอนี่แหละ นะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ยังเปลี่ยนลิ้นไม่ได้เอาตีเจ้าหมอนี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยนายนายเลยอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบ อย่าหลบ อย่าหลบอืมอย่าหลบ อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบหนีอย่าหลบหนี เฮ้ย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 นี่แล้วผมก็เปลี่ยนใต้คิวเออ เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะลิ้นหินลิ้นหิน โอ้โหโอ้โหแล้วโดนตีกระเด็นเลยนะครับผม อ่าลิ้นหินนะครับ <laughs> มันมันฟังดูแปลกๆวะเออ เราก็เล่นไปเอ้ยเราได้ฟรีอะไรอะฟรี อ๋ออีเวนต์นะครับเราก็เคลมไปก่อนเลยอ๋อนี่ไงเพื่อนเพื่อนเรามารับไอชุด ยู บี ซี ได้นะครับของฟรีนะ เออเราก็มาเล่นแมป เลียเลียจนล้มอ่ะเออ เอ้ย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 ใครตีวะเอ้ยเอ้ย โหโดนโดนโดนทั้งแก๊งโดนทั้งแก๊ง โดนเป็นแก๊ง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 ก็โดนไปดีสองแก๊ง เออเราก็ตีไปหนึ่งตีไปสองตีไปสามล่วงนะครับผม เราเน้นสาย combo อยู่แล้วโอ้โหเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด นี่เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดอุ้ยอุ้ยเราเลียเลียเลียโอ้ยโอ้โหโดนโดนเราโดนคู่เฉยอะเลียจนล้มเลียจนล้มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหืมโดนลัด โอ้ยเออ เออนี่นะผมกระเด็นไป เอ้ยเฮ้ยหลบเอ้ยโดน skill โคตรโคตรแบบโคตรผิวอะไอ้นี่หมอนี่โคตรผิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมหลบผิวเหรออุ้ยผิวเหรอ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้าล่วงไปดินี่ไงล่วงไปเลยล่วงคู่ไปเลยนะครับ เฮ้ยเก็บเลือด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 ไม่งั้นโดนเลียตายแน่ไม่งั้นโดนเลียตายแน่เอ้ยเอ้ยโอ้โหเลียตายเลยโดนเลียจะล้ม นะครับอ่าเราก็ได้ เอ้าทำไมงงอ๋อนี่เกม spin นะเพื่อนๆอ่ะเราก็ได้มาหนึ่ง spin แล้วเพื่อนๆไปหมุนขอ ยู บี ซี หมวกหัวกบหัวกบ โอ้ยหัวกบ โอ้ห้าสิบบาท สุดยอดไปเลยวะ โคตรโคตรโคตรเกลือนะครับ ไปแล้วก็เคมอีกอันนึงอ่าเฮ้ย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  แม่งเอ้ยหัวกบ ได้ยากซะด้วย นะผมเออ เอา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 ไม่น่าได้แล้วดูทรงสองพันได้ไหมสองพัน เรียบร้อยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะผมอ่าผมก็ได้แบบว่าทองทอง stone มาเรียบร้อยนะทอง stone นะครับแล้วก็ได้อันนี้มาชุดชุดแบบชุดขากบเออเฮ้อโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะนะครับก็ให้เพื่อนๆเล่นแบบนี้นะผมจน ภารกิจก็นี่อันนี้เป็นการสุ่ม ยู บี ซี ฟรีนะฮะ แล้วก็กิจกรรมรับชุดฟรีก็เนี่ย join group จะได้หัวนะครับ login สามวันจะได้ตัวส่วนตัวมานะครับผมส่วนขาก็คิวสิบ player ประมาณนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยจ้า ก็มารีวิว map นะครับผมใช้ลิ้นเลียเลียจนล้ม <laughs> นะครับโคตรโคตรแบบโคตรไม่ดีอะ <laughs> ไม่ไม่ใช่เกมนะจิตใจผมนี่แหละมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เด้อ ไปแล้วจ้า